เวลา 10.28 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากร สุวรรณรัตน์ องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ประจำปีการศึกษา 2565 ณ หอประชุมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ มีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ 3 คน ผู้เข้ารับรางวัลเข็มเชิดชูเกียรติเพชรราชมงคล ประจำปีพุทธศักราช 2566 จำนวน 3 คน และมีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาโทและปริญญาตรี เข้ารับปริญญาบัตรรวม 1,317 คน โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์มอบโอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความตอนหนึ่งว่า มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา เป็นมหาวิทยาลัยนวัตกรรมเพื่อชุมชน ที่มุ่งให้บัณฑิตเป็นนักปฏิบัติมืออาชีพ ซึ่งใช้ความรู้ความสามารถทางเทคโนโลยีเป็นพื้นฐานในการปฏิบัติงานนั้น น่าชื่นชมอย่างยิ่ง ทั้งนี้เพราะการพัฒนาชุมชนท้องถิ่น โดยใช้องค์ความรู้ทางเทคโนโลยีและนวัตกรรม จะช่วยสร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจและสังคมให้แก่ท้องถิ่น อันจะเป็นรากฐานอย่างสำคัญในการสร้างสรรค์ความเจริญมั่นคงให้แก่ประเทศชาติ บัณฑิตไม่ว่าจะออกไปประกอบอาชีพการงานหน้าที่ใดก็ตาม จึงควรจะได้นำความรู้ความสามารถที่มีอยู่ไปใช้พัฒนาชุมชนท้องถิ่น ตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง คือนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาใช้ให้เหมาะสมกับพื้นฐานของชุมชนท้องถิ่น และพัฒนาต่อยอดขึ้นจากพื้นฐานอันมั่นคงเข้มแข็งนั้น จนชุมชนท้องถิ่นสามารถพึ่งพาตนเองได้ และมีความเจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืนแท้จริง ถ้าทุกคนทำความเข้าใจและปฏิบัติให้ได้ดังนี้ แต่ละคนก็จะเป็นนักปฏิบัติมืออาชีพ ผู้สามารถสร้างสรรค์ความวัฒนาผาสุกให้แก่ตนเอง แก่ชุมชนของแต่ละคน และแก่ชาติบ้านเมืองได้พร้อมทุกส่วน